อลังการอลังการงานเห็ดสอนเห็ดดอกนี้บ่เซาจักเที่ย ป๊าดโธ่อีพ่ออีแม่ เบิ่งแหน่หมู่เจ้าเบิ่งซอยข่อยหมู่เจ้าสอนซอยข่อยบ่
ขี้ไล่ต่างหากทั้งดำทั้งแหล่
โอ้โหเบิ่งแหน่ สุดยอดเห็ด
ดำมาแหล่
เอาเจียว
หุ่นมันดอกมันหลายมันอยู่เทิงเทิงอยู่สั่นเทิง
โอ้ดอกหลายสั่นเทิงว่าติ
เออ
อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี่มาอีกแล้วพี่น้อง
นี่มันเจ็บแล้ว
โอ้ มาอีกแล้วมาแปลงเห็ดอีกแล้ว ป๊าดโธ่ ก้อนนี่ก้อนบักใหญ่หนึ่ง เงาบักใหญ่หนึ่ง ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ย ตูดปูดติดปีดอยู่พุ่นน่ะ มึงพ่อใหญ่เรากำลังเก็บอยู่พุ่นมันสิเป็นสีฟ้าจังหน่อยเด้อพี่น้องกล้องข่อยเพราะว่าผ่าน ผ้าคลุมไว้นี่เขาเจ้าเป็นสีฟ้าไหม กล้องข่อยก็เลยเป็นสีฟ้า ขณะนี้ข่อยกำลังง่อยห่านเฟืองอยู่ <laughs> ข่อยกำลังง่อย กำลังง่อยห่านเห็ดเพิ่นอยู่ พุ่นมันกำลังเก็บมาทางพุ่น พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย แม่นเบิดกองตูดปูดติดปีดอยู่พี่น้องตั้งตูดปูดติดปีดอยู่พ่อ โอ้ยข่อยละอยากเก็บน้ำเพิ่นนี่ เก็บดอกซ้ำใดแต่เงี้ยตุน ซ้ำนี่เอาเลยมันบ่นี่ อืออุ้ยอุ้ยมัน <laughs> โอ้ยเก็บบ่มีฝีมือเลย
ตานี่แอมที่ที่ตัวนี้
กันไว้มันร่มแห้งไปถึงมันเป็น เอาคอยว่าเอาให้วางห้างต้นอันนี้
ป๊าด
เสียมันท่านได้
เห็นอัน เห็นดอกเห็ดขอนุวานหน่วยไข่นึกว่าไข่ไก่มาไข่
โอ้ยเมื่อวานคือว่ามาไทยเอาเนาะ
มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย
ใหญ่
ขอนึกว่าอันตะหน่วยไข่นึกว่าไข่ไก่มาไข่ไว้ ปูนปุ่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 น ปุ่นตดปวดอยู่เทิงปุ่น
อันนี้บ่ท่านเกิดอัน ตัดลงให้มันเป็นกลุ่มกันก่อน
ป๊าดพี่น้อง เฮ็ดตุดปูดติดปีดอยู่ว่ามันไข่ไก่โลดเฮ้ย
ไปพุ่นน้ำคางพุ่นเหมียวพุ่น
ป๊าดพี่น้องเฮ็ดแปลงนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆมึงเนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้เปิดโลงพี่น้องอือบ่ทันได้เปิดโลงให้เขาไปเก็บจ้ะก็เลย ซองปองมึงเนี่ย โอ้โหหน่วยนี่ น้องๆกำปั้นข่อยดีๆนี่เองเดี๋ยวจักหน่อยเขาแต่ว่าเขาเจ้าสิมาเก็บพี่น้องปาดขา พวกที่เก็บไปเบิ่งหนึงหันแล้วแล้วเขาเจ้าจังสิมาเก็บหมู่นี้ก็จังสิพาหมู่เจ้าเขามาเบิ่งว่าหน่วยเห็ดมันหน่วยใหญ่ส่ำใด
เกิดตัวนั่นล่ะลงใหม่
โอ้ยเห็ดโลงใหม่แม่
เริ่มแล้ว
แอมปิดเบิดเด้นี่
เดี๋ยวถ้ามันออกคักๆอ่ะโอ้ย
ใหญ่แล้วก็เปิดอากาศ
นั่นล่ะเห็ดโลงใหม่อะมันก็เป็นจั่งซั้น
พุ่นนี่ตุนยังคุมบ่ทันเทิงๆบ่ทันได้แล้วอยู่พุ่น
ยายต้อยเสร็จแล้ว
อ๋อ
ก่อนจะเข้าแปลงเห็ดต้องเปิดไว้ประมาณสามสิบนาท
อ๋อี โอ้โอ้
แล้วค่อยเข้าไป
ต้อยเสร็จแล้ว
อืมอืมเดี๋ยววัดอุณหภูมิแปลงเห็ดเพิ่นพี่น้อง
เออ นี่ล่ะ
โอ้เพิ่นว่า
วัดอุณหภูมิ แปลงเห็ด
บ่มีหยังยายต้อยเสร็จแล้ว
เป็นอากาศเสีย
สงสัยมาทำไม่ได้ดอก
ไหนขนมหกอยู่
ต้องหาผ้าปิดปาก โอ
ช่างมันเถอะ มันเถอะมันหกแล้วลูก
้ อันนี้ดอกใหญ่คักใหญ่แน่โลงนั้นแฮ่งดอกใหญ่คักนึกว่ามันหน่วยไข่ เฮ็ดอูดปูดอยู่ว่ามันกำปั้นเอาโลด
อยู่ทางใต้อันบ่
<laughs> ป้า
เอาไปเบิดโลดอยู่หันน่ะหนูข่อยมันใกล้ต้นอยู่ดอก้เก็บเอาหมึกหน้านี่กินบ่ปาก
อู สอนดอกเห็ด อันนี้เห็ดบ่ได้เคลียร์หาพี่น้อง เห็ดบ่ได้เคลียร์หา เห็ดบ่ได้ปีนเขายาก <laughs> ไต่ตาห่านขึ้นเก็บ
เหมียวมาดกบักฮวงให้เพิ่นแหน่มาต่อยบักฮวงให้เพิ่นแหน่
ต้อยบักหุ่ง
อืม
บ่หลายดอกเนาะ การได้ไปหากระจอกมาเอา
จักหน่อยเขาก็มาเอา
เฝ้าพากันเฮ็ดบ่ต้องเปิดคิวบ่ต้องคิวเนาะบ่ต้องเนาะ
มันบ่มีไม้ไผ่นั่นเด้จักสิไปหาซะใด
ปวดขี้ก็บ่ต้องขี้ว่าติ
ท่านเพิ่นบ่มีเนาะมันก็เบิดหลายบาทอยู่เด้อ
เหี่ยวก็บ่ต้องเหี่ยว
ควักละสองหมื่นกว่าพุ่นเด้นั่นค่าทุน
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้คืนนี่นี่ฝีมือใครนี่ <laughs>
มันไผมันแตกบ่ให้มันเป็น
นู่นนี่แหล้วเก็บ เก็บฝีมือวะ
โอ้คือเก็บศีลคักแท้
สองดอกเป็นจั่งซี้ทั้งสองดอกเลย
ปลาเก็บเห็ด มันใส่เงินมื้อละพันพุ่น มันขายเห็ดได้มื้อนี่แม่อยู่อีเหงาอยู่นี่ข้อยก็ไปเบิ่งอีเหงาก็นอนฟังวิทยุ
นี่มีดตัด
อยู่หนา
มีดปอก
ถุงใครเนาะ ถุงอะไร
เอามันคือหลุดลงคือบ่โอ้ดังแล้วว่า
ป๊าด
ใหญ่เห็ดใหญ่
ป๊าดพี่โตพี่ถัง
เอาดอกนั้นมันคือมาแปลกหมู่แท้ตาย
โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ
แสดงว่ามุเจ้าบ่เก็บได้หมู่บ้าน
ป๊าด
เอามันขึ้นใหม่ ขึ้นมาอีหยังเขาบ่เชื่อเจ้าดอกตายคือสิใหญ่คักเอามันกระ
ขึ้นไม้มันก็ปานตัวเนาะ
ป๊าด
บานเจ้าบ่เก็บ
เกือบจังกับปันนะ อิหยังก็ซะมาใหญ่คักแท้
ป๊าดเห็ดพะโล้ดอกน่ะ
นี่แต่โตมันที่ดูโตมันมาปลูก
โอ้
เออนั่นดิยายเขียวเพิ่นก็ว่าสิปลูกเพิ่นว่าสิ
ไงเขาปลูกไงเขาปลูกโม่ยังมันหยาด
ป๊าดพี่น้อง
หมู่บ้านอีนิดก็เก็บไป
เบิ่งเบิ่งข่อยเห็นอันนี้ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งป๊าดเบิ่งหน่วยบักหุ่งพี่น้องหน่วยส่ำหัวข่อยนี่
สุกแต่ว่าน่ะบ่ฝากไปแม่มึงแม่งบ่กินบักฮวงสุก
ป๊าดมาดกคักดกแน่แท้พุ่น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 มึงแน่หน่วยบักใหญ่
คุณทางหนึ่งหัวรีสอร์ทคุณ ต้นหัวรีสอร์ทคุณไปห้องแรม
ป๊า ดโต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 ย้อนเสียงเด้อพี่น้องมันก็ดกคักดกแน่แท้
ปาดปาด ปาดปาด
ป๊าดป๊าดป๊าดมันเหิมเหรอตัวนี้
มันเฮิม
โอ้มันเหิมมันใกล้จะสุกแล้ว
อืม
ฮะ
มันตามบ่แซ่บฮ้อนแล่น ที่ปิดต้นผุนมันก็เฮิมคือกันน่ะหน่วยตะ
เอาไปพอได้จ้องดอก
อู้ผมตะพักปะนี่
โอ้มีหางานเอาบ่พลาดดอก
พักเด้ มันหาหน้าที่ก็มีเด้ทาเธอ
โอ้
บ่ถึงเดือด
ยเบิ่งความพูดนั่นก็มาสิยืดเถิงบาดที่นี่
พี่พี่พี่เอาไม่พี่เขาเอามาซอยบักลุ่ม โอ้ยอีหยังคิด แม่งยุงกัดหัวหลานตัวนี้ มันลงไปบ้างหัน เอาเขาอยู่ไสเหรอเอา
เอาลงไปที่นั่นล่ะ
เอาหน่วยตำมันจังอันเทิม มันเทิมไปอย่าเลือดต้นนี่วะ มันเทิมเหรอละ บักข้อแว่นมันตำบ่แซ่บคนที่เอาแบบข้อ ย่านเหยียบพักไปได้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าหมากเลี้ยนไม่ข่อยปลูกว่ามีหน่วย
ว่าเฮาอย่างนี้ป้า
บักนาวฝากเข้าไปให้แล้วเมื่อวานนี่ถงบักใหญ่ตัวน้ำอีเหมียวก็น้ำอีหมวย มันจะเอาไปเสี่ยงไว้ใส่
เอาจังหน่วย
เอาด้วยเดียวกับพ่อดอกเอาไปกำนั่นเออเออพอดีนะ
นั่นเทิมเหมือนตัวน่ะ
พอดีตัว
เออมันสีสุกสุด
เดใส่กล่อง
แม่มึงน่ะมาขอฟ้าวถ้าที่กินข้าวสวยแล้วเขามาโอ้จังเขาเมื่อ พระเจ้าว่าท่านกินข้าวสวยได้ใช่ไหม
ต้องกินตรงเวลานู่นเที่ยงเขาก็ต้องกินด้วย
กินว่าน้ำชาเนี่ยนะ
เสร็จแล้ว
อะไร
เสร็จแล้วครับ
อะไร
ป้าเหมียวต่อยมักหุ่ง
อะไร
อะไรป้าเหมียวต่อยบักกอป้า
ใหญ่เห็ดใหญ่
ป้าพี่โตพี่ถัง
เอาดอกนั้นมันคือมาแปลกหมูนี่ตาย้
โอ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเด้อ
แสดงว่ามุเจ้าว่าเก็บได้หมู่บ้าน
ป้าด
เอามันขึ้นใหม่
ขึ้นมาอีหยังเขาว่าเสื้อเจ้าดอกตายคือสิใหญ่คัก
ขึ้นไม้มันกับปานตัวเนาะ
เอามันกระบานก็เห็นบ่เก็บ
ป้าด เกือบจังกับปันนะ อีหยังกันซะมาใหญ่คักแท้
ป้าดเห็ดพะโล้ดอกนะ
นี่แต่โตมันที่ดูโตมันมาปลูกเอง
โอ้โห
เออนั่นดิยายเขียวเพิ่นก็ว่าสิปลูกเพิ่นว่าสิ
เดี๋ยวเขาปลูกไงเขาปลูกโม่ยังไม่หาด
บูเบิ่งเนี่ย
ฮะ
สะอ่อนเฮ็ดใหญ่ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
พี่พร
ซ้ำกำปั้นเด็กหน่อยเอาโลด
เมื่อวานได้หลายหลายค่ะเก็บลงมานี่เข่งเมื่อวานนี่
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
บาดบ่บอกกู
งามคักงามเนี่ย
นั่นเจ้าทับเห็ดดอกนั่น
ผู้เดียว
สะอ่อนเนาะ
ไปเก็บผู้เดียวไปสี่เข่งเมื่อวานนี่
เนี่ย
บ
คุณป้าเพิ่น
อันนี้ก็
าด
นั่น
พี่ลึกเฮ็ดเบิ่งในอีพออีแม่เฮ็ดเฟือง
ป้าเพิ่นขอเมื่อ
เอาคือไรเนาะ
เอาบ่ดอกเนี่ยเหมียว
หึ
เอาบ่ดอก นี่ทิ้งหลายเอาไปซะ
อันนั้น อันปีมันจะไปปล่อยไปที่มันเกิดมัน
ก็สิซื้อเห็ดนำเพิ่นโลนึงเพิ่นเลยว่า
เอาเกิดตัวเอาอยู่บ่ไปให้อีหมวยเอาไปถิ่ม
เพิ่นสิเอาดอกแง่ๆนั่นให้ข้อยพี่น้องดอกที่ข้อยสะออนมาหันแหม
ทงหน้ามันพุ่นมันก็เอาไปถุงปุ๋ยห
ไก่เฮา
ให้มันโลด
นึงพุ่นไหม
ไก่เฮา
ดอกใหญ่
เอานี่อันอันอันใดมันบ่ใหญ่มาขอไปขึ้นนี่ได้เก็บมานี่
มันเกิดบ่บุ อืม
นั่นก็ไปกินไม่รู้เรื่องก็คือ
เอาใส่
กุญแจอยู่ในถุงนี่
อืม
กุญแจเฮือนก็อยู่ในหันล่ะ
นั่งโต๊ะพี่ฟ้าเอานี่เอาใส่นี่ข่อยร้านก็คุ้มไปนั่งโต๊ะพี่ฟ้า เออเออเออ
ตอนเฮ็ดพอแล้วพอแล้ว
อืม Wanida เขียว
จะบอกพอแล้วพอแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดอีกดอกแม่ยายต่อย
มันก็เสร็จอย่างเดียวฉันเห็ดอยู่ก็เสร็จแล้ว
จะเสร็จ
เอาหมู่บ้านนี่
อืมคอ
พากันได้จักโล
สามสิบบอก
เห็นเพิ่นลงอันเป็นเข่งเป็นเข่งอยู่
มันหลายเด้อว่าน
โอ้
หลายเข่ง
มันหลายคัก
ยหลายเนาะ
เก็บซุ่มนี่บ่
แต่วันเดียวนี่ล่ะมื้ออื่นมันก็ใหญ่อีกเด้นี่เจ้า
เออ มันก็ใหญ่คือเก่า
จังสิ
เอาหมองเดียวนี่เสียวก้อนเอาลงก็เฮ็ดใหม่บ่นี่ตัวนี้
เอ อก็มอง
อืม
อีก
นี่ล่ะ
เดี๋ยวก้อนได้ร้อยกว่าโล
ก็ได้ ได้แล้วก็ไปลงทุนห้านใหญ่
ได้เงิน
ออกมาก็มาเก็บหกเข่ง
สูตรของแม่แหม่มมันบ่นี่
สี่เข่งผู้เดียวไป
มันมันน้ำแบบว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันบ่ได้ไปย่างขายนี่อีเหนียวมันถึงดอก
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อลังการ อลังการงานเห็ดสอนเห็ดดอกนี้บ่เซาจักเที่ย ป๊าดโธ่อีพ่ออีแม่ เบิ่งแหน่หมู่เจ้าเบิ่งซอยข่อยหมู่เจ้าสอนซอยข่อยบ่
สีลายต่างหากทั้งดำทั้งแหล่
โอ้โหเบิ่งแหน่ สุดยอดเห็ด
เฮ็ดยังไงมาดำมาแหล่
เอาเที่ยวก้อนในดำคนนี้
ไปเลยเด้อบัดนี้
แต่ว่ามันสวยงาม
ลา ลาจบคลิป
เอาเอาถุงมาใส่ให้ตาย
จบคลิปนำเห็ดดอกนี่
นี่เด้เกาทีละลายเอาเอาหลายเกาพอดี
สะออนเบิ่งแหน่ เฮ็ดอูดปูดอยู่ว่านี่แหม <laughs> สั่งว่าว่าสามดอกนี่ครึ่งกิโลเลยเด้เนาะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ไปละจ้า <laughs> สวรรค์เฮ็ดดอกนี่สวรรค์หลาย <laughs> เจ้านั่งหัวลอยอยู่นี่ <laughs> โอ้ <laughs> ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเนาะ สะออนเฮ้ยไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย พูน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 ใหญ่คักพูน